เพราะถูกมาพร้อมแล้วครับในขณะนี้ครับ มาออกแล้ว ขณะนี้ พันหนึ่งที่วาเป็นตัวนำปาเดมเฟิร์มเป็นตัวที่สองแบบบี้เฟสที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า พันหนึ่งที่วาเป็นตัวนำแบบบี้เฟส เป็นตัวที่สอง พรนำโชคที่สาม ที่ป้ายแปด พันหนึ่งที่วาเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยเบบี้เฟสและ พรนำโชค ที่โค้งป้ายเจ็ด พันหนึ่งที่วาเป็นตัวนำคู่เบบี้เฟส พรนำโชคเป็นตัวที่สาม ยอดนักสู้ที่สี่ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง พันหนึ่งที่วาเป็นตัวนำ เบบี้เฟสเป็นตัวที่สองพันธซิโก้เริ่มแรงมาเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็น พรนำโชคขณะนี้พันธซิโก้เริ่มแรงทางในเป็นตัวนำแล้ว ติดตามด้วยเบบี้เฟส และพรนำโชค